สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบหก วันที่ สิบหก ฤดูร้อนวันจันทร์เนาะ โอเค ทองเผาเสร็จแล้ว เอ้ย ทองแดงเผาเสร็จแล้ว เป็น แยม มะนาว อืม งั้นเอามา น่าทำไว้หลายๆเครื่องเนาะ อ่า งั้น เอามะนาวมาอีก ทำเป็นแยมมะนาว อีกสักอันหนึ่งเนาะ อันนี้เก็บไว้ ต้องใช้สิบ อ๋อ ใช้มะนาวสิบ โอเค มะนาวเราเยอะ ต่อไปเราก็ไปหาคุณยาย คุณยายครับ มีอะไรผมทำไหมครับ มีงานให้ฉันไหม กินอะไรดีล่ะ อ่า คุณยายอยากกินอะไรอ่ะ อืม งั้นเอาที่เป็นพวก พวกของเนื้อย่างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองเอาคุณให้คุณยายเนื้อย่าง คุณยายครับ ผมเอาเนื้อย่างมาให้ นี่ครับ เนื้อ อ้าว คุณยายไม่ชอบเหรอ อดเลยของขวัญ ไม่เป็นไร เรามาทำ ทำ pickaxe ดีกว่า ทองแดง เราเก็บอัน เก็บอันที่เต็มก่อน ได้ pickaxe ทองแดงเรียบร้อย เนื้อ คุณยายไม่กินเนื้อ เอาเนื้อเก็บก็ได้ โถ ไปหาคุณจรต่อ คุณจรครับ มีอะไรผมทำไหมครับ กินอะไรอ่ะ คุณจรจะกินอะไรล่ะครับ ดูสิ คุณยอน จอนขอให้คุณกินอะไรกิน ให้คุณจรกินหรือเรากิน กินไม่ได้ ลองเอาเนื้อมาให้คุณจรดูสิ เอาเนื้อย่างให้คุณจร คุณยายไม่กินเนื้อ โอ้ คุณจรกินเนื้อ ได้เงิน เก้าพันห้าร้อย เอ่อ ต่อไปเราดูของ เราต้องซื้อ pickaxe เนาะ pickaxe พลั่วขวาน ดูภารกิจรายวันก่อน ขายผลไม้สาม ฝังผลไม้สาม น่าจะเมล็ดพืชปลูกมั้ง ยังปลูกไม่ได้ อ่า มะนาวเราเยอะ เราก็เอามะนาวไป แล้วก็ปลูก ปลูกอะไรดีอะ ทำ ปลูกอันนี้แล้วกันนะ จอยครับผมมาขายสินค้าครับ ขายผีเสื้อไปเลย แล้วก็ขายผลไม้ เก้าพันหก ภารกิจรายวันเสร็จ ต่อไปก็ฝังผลไม้ ไป เราไปฝังผลไม้กันตามอันเอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ สอง อีกต้นหนึ่ง อ่ะ สาม เรียบร้อย เสร็จแล้ว ต่อไปเราของคุณยาย ไม่มีละ เออ คุณยายเราทำไปแล้ว อันนี้เมล็ดพืชเหรอ ปลูกพืช เราไปซื้อนี่ก่อน อ่า ซื้อ pickaxe ขวาน โชเวล ดูสิว่าเรามีตัวอะไรแลกได้บ้าง ไม่มีพวกแบบไฟฉายเหรอ เนาะ โอเค ไม่เป็นไร อืม ที่จับแมลงกับเบ็ดตกปลาเราน่าจะยังมีอยู่ โชเวล ขวาน pickaxe แล้วก็ไปอ่าโอเคเบ็ดตกปลาอันนี้ อันนี้ทองแดงอันนี้เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาเรามีอยู่อ่า ที่จับแมลงนะซื้อมาให้หมดเลยแล้วกัน คุณจอยครับผมมาซื้อตาข่ายจับแมลงครับ ซื้อมาให้หมดเลยครับ ไปหาคุณยายคุณยายไม่มีอะไรทำแล้ว อ่าพันห้าเหรอ ดูสิเรามีบริจาคไม่มีบริจาค น่าจะเป็นปลูกพืชนะเรา ยังปลูกไม่ได้เพราะเรายังไม่มีร้านค้าเมล็ดพืช งั้นเราไปนี่ดีกว่า เราต้องใช้พลั่วใช่ไหมเพื่ออัปเกรด ไม้จับแมลงเก็บเอาพลั่วโชเวลมา อันนี้ไว้ซ่อม หรือว่าไว้ทำ เป็นทองแดงได้ เอาขวานมาตัดก็ได้ งั้นเราใช้พลั่ว นะเราตรงนี้ ถ้าเราตรงไป ตึ๊บ อืมหาทาง เราเอาดินพวกนี้มาถม เป็นทางเดินข้ามไปฝั่งนู้น น่าจะได้ กิน สองอันพอมั้ง ปึ๊บ อ่ะขุดต่อ เราต้องใช้พลั่วเยอะๆ วันนี้เราเน้นพลั่ว อ่ะปลดล็อกภารกิจ นี่ใช้พลั่ว สองร้อยห้าสิบ ครั้ง อ่ะถมต่อ ใส่พลั่วเยอะๆ ทำเป็นทางเนาะ เราไม่ต้องมาทำสะพาน เสียเวลา หน่อยหนึ่ง เมล็ดพืชน้ำเหรอ ขูด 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 มาถม อ่ะ ขึ้นมาลอยขึ้นมาข้างบนเลย ไม่เป็นไร ไป ขุดต่อ ภารกิจวันนี้ใช้พลั่ว อุ้ย ผิดอัน ผิดอัน อ้าว มาจากไหนเนี่ย เอ่อ โอ้ ได้แร่ดีบุกมาแล้ว เยี่ยม เอ๊ะ เรา อ๋อ แร่ดีบุก เรา เอาไปทำ ไอ้นี่เนาะ อะไรนะ อ่า น่าจะเป็น แบบแปลนที่อยู่มั้ง แปลนไอเนี่ยที่ให้มาตั้ง ที่อยู่ที่บ้านเราได้ ทำตรงนี้เสร็จก่อน อีกนิดนึง สามอัน เสร็จแล้ว ยัง ยังไม่เสร็จ อ่ะ มีแร่แถวบ้านแล้วด้วย คงสปอนเข้ามาใหม่ เรียบร้อย สะพานอย่างง่าย ไป เรา เก็บ เราไปขุดแร่แถวบ้าน กินมะนาวสักลูกนึง โอ้ ตอนนี้บ่ายสองแล้วเหรอ ไปหาคุณยายก่อน เดี๋ยวคุณยายจะหนี คุณยาย เดี๋ยวเอาแผ่นดีบุกไปด้วย สวัสดีครับคุณยาย ฉันต้องการย้ายอาคารไม่ใช่ ต้องการดู อะไรการกระทำของเราได้ไหม นี่ไงโฉนดร้าน เออ ใช้ดุกสอง ปาล์มสิบกัมสิบห้า ตะปูสิบหก กัมสิบห้า ปาล์มสิบ ปาล์มสิบห้า กัม เอ้ย ไม้ กัมสิบห้า ปาล์มสิบ แล้วก็ตะปูสิบหก เอ่อ สิบหก ห้า แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง สองอัน แล้วก็มาเลื่อย อ๋อ แยม มะนาวเสร็จแล้ว เรื่อยเรื่อยครับ เรื่อยเรื่อย สงสัยต้องซื้อเครื่องเลื่อยอัน อ้าว ลืมแป๊บนึงนะ เอาตะปูก่อน ตะปู อีกอันหนึ่ง เอาละครับ มาทำโฉนดครับคุณยาย นี่ร้านค้าโฉนด เรียบร้อย เจ็ดหมื่นห้า โอเค เอาเลย เรียบร้อย ร้านค้าโฉนด บริจาคใช่ไหม โอเค ไปเลย เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยืนยัน เรียบร้อย อ่าโฉนด เอ๊ะ อ๋อ เราเตรียมเสร็จแล้วก็ เราค่อยมาสร้างอะเนาะ อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ร้านค้าโฉนด เอ่อ โฉนดไว้ไหนดี เอาแถวนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้เนาะ วาง ใช่ อันนี้น่าจะใส่ของ ใส่วัสดุก่อสร้าง นี่ไง ปึ๊บ เรียบร้อย ตะปูเก็บ เราใส่วัสดุเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่นี่ พรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็มาดู เลื่อยไม้ห้าสิบอัน โอเค ได้ร้อยหนึ่ง ไป ห้าโมงเย็นละ ต่อไปเราก็เก็บของก่อน อันนี้ไม้ อันนี้แร่กับตะปูไว้นี่ อันนี้พืชไว้นี่ ไม้ปาล์มเราน้อยเนาะ เราตัดไม้ปาล์มตรงบ้านเรานี่แหละ ตัด ไม้ปาล์มเราไม่ค่อยมี เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกใหม่ ตัด ตัด แล้วก็ตัด ไม่มีรังผึ้งหล่นเนาะไม้ปาล์ม อ่ะฝนตกอีกหกโมงเย็นพอดี ตัดต่อจะหมดละ เมล็ดสิบห้า โอ้ได้ทีละสองเมล็ดเหรอ สงสัยต้องไปปลูกที่อื่นแล้วล่ะ ต้นนี้ต้นกำเนาะ ไม่เกี่ยวตัดออกก่อน ต้นมะนาวเก็บหมดแล้วอันนี้ต้นกำ ต้นกล้วยต้นเบอร์รี่ เรียบร้อย มะนาวเดี๋ยวเราก็มาปลูก ต้นปาล์ม หาทำเลปลูกต้นปาล์มก่อน อืม เอาตรงนี้แหละที่เดิม เนาะ ตัดแล้วก็ปลูกใหม่ ไปสิภารกิจอะไรเอ่ย อ๋อ ปลูกต้นไม้ห้าสิบต้น โอเค จะหมดละ เลเวลการขุดก็น่าจะขึ้นนะรอบนี้ เราขุดไปเยอะ เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ว่าขุดทำสะพานข้ามแม่น้ำ โดยเฉพาะแค่ต้นไม้ เนี่ยเรียบร้อย เก็บหอยก่อน ไอ้หลามไอ้หลาม ไปละ จะหกโมงเย็นละ ต่อไปเรา เก็บไม้ อันนี้เมล็ด เดี๋ยวเมล็ดย้ายไว้นี่ดีกว่าเนาะ เมล็ดอยู่นี่นี่ไง พวกนี้ขาย มะนาวเอามาสิบลูก ไปทำแยมใหม่ ทำแยม ปล่อยทำไป อันนี้แยมเราเก็บไว้นี่ สิบนาที เมล็ด เมล็ดกำ โอเค ไม้เนื้อแข็งไม่ค่อยมี อันนี้ยาง หมดแล้วมั้ง รั่ว เก็บไว้ก่อน ขวาน เดี๋ยวมาตัดแล้วก็มาซ่อม คุยคุณจรสักหน่อยนึง โอ้สบายดี ตอนนี้หัวใจจรสองดวงครึ่ง วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้เวลาสามทุ่มวันที่สิบหก ฝนตกด้วย เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ